สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาสปอยหนังเรื่อง Halloween ภาคหนึ่ง Halloween เลือด ซึ่งจะเป็นเรื่องราวต้นกำเนิดของฆาตกรในตำนาน อย่างไมเคิลเมเยอร์ ฆาตกรแห่งความเงียบ เรื่องราวจะเป็นยังไง ก็มาติดตามรับชมกันได้เลยครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ เราก็มาเริ่มเรื่องราวของ Halloween ในภาคหนึ่งกันเลยครับ ในคืน Halloween ปี หนึ่งเก้าหกสาม คู่รักหนุ่มสาวคู่หนึ่งกำลังสวีทกันอยู่ และทั้งสองก็ชวนกันขึ้นห้อง โดยมีสายตาของคนคนหนึ่งจ้องมองอยู่ หลังจากพวกเขาทำกิจกรรมกันเสร็จ ฝ่ายชายก็กลับบ้าน จู่ๆก็มีคนคนหนึ่งเข้าบ้านมา แล้วก็หยิบมีดในห้องครัวไป ชายคนนั้นขึ้นไปหาหญิงสาว ชายคนนั้นไม่รอช้า เขาเอามีดแทงเข้าไปที่เธออย่างไม่ยั้ง จนเธอตายคาที่และชายคนนั้นก็ลงมาที่ด้านล่าง ปรากฏว่านั่นคือน้องชายของหญิงสาวที่อยู่บนบ้านนั่นเอง เขามีชื่อว่าไมเคิลเมเยอร์ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของฆาตกรแห่งความเงียบงัน สิบห้า ปีต่อมา หมอแซมและพยาบาลคนหนึ่งออกตามหาคนไข้ที่หายไป โดยเขาคนนั้นหนีออกมาจากโรงพยาบาลบ้า พวกเขาก็ขับรถกันไปเรื่อยๆจนมาถึงประตู หมอแซมก็ลงไปดูว่าประตูมีการงัดแงะไหมแต่จู่ๆก็มีชายคนหนึ่งพุ่งตรงเข้าทำร้ายพยาบาล จนพยาบาลต้องลงมาจากรถ และแล้วชายคนนั้นก็ขโมยรถแล้วก็ขับออกไป หมอแซมเข้ามาดูพยาบาล ซึ่งพยาบาลเองก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก เรื่องที่กังวลคือชายที่เพิ่งหนีไปต่างหาก เขาคนนั้นก็คือไมเคิลเมเยอร์ ในเช้าวันก่อน Halloween ลอรี่เธอกำลังไปเรียน ซึ่งเธอเองก็เป็นพี่เลี้ยงเด็กอีกด้วย ระหว่างทางที่เธอกำลังจะไปเรียน เธอก็เจอเด็กที่เธอเป็นพี่เลี้ยงอยู่ ซึ่งเธอต้องไปดูแลเขาในวันวันนี้ โดยที่เธอไม่รู้เลยว่ามีชายคนหนึ่งกำลังจ้องมองเธออยู่ หมอแซมเองก็กำลังออกเดินทางเพื่อตามหาไมเคิล ก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินแก้ ในระหว่างที่ลอรี่กำลังเรียนอยู่ เธอก็รู้สึกแปลกๆ เหมือนมีใครมองเธออยู่ตลอดเวลา พอเธอมองไปนอกหน้าต่าง เธอก็เห็นชายคนหนึ่งมีท่าทีแปลกๆ เขาใส่ชุดสีน้ำเงินแล้วก็หน้ากากสีขาว ชายคนนั้นจ้องมองเธออย่างไม่ละสายตา แต่จู่ๆอาจารย์ก็เรียกเธอให้ตอบคำถาม พอเธอตอบคำถามเสร็จ แล้วก็ไปดูชายคนนั้นอีกครั้ง ชายคนนั้นกับรถก็ได้หายไปแล้ว เธอเองจึงนึกว่าคิดมากไปเอง ทางด้านเด็กที่ลอรี่เป็นพี่เลี้ยงอยู่ วันนี้เขาก็ถูกแกล้งโดยเพื่อน จนเขาทำฟักทองแตก เขาเองเป็นเด็กตัวเล็กๆ ซึ่งมักจะโดนเพื่อนๆแกล้งอยู่เสมอ เขาเองก็เดินกลับบ้านด้วยความเสียใจโดยที่ไม่รู้เลยว่ามีชายคนหนึ่งกำลังจ้องมองเขาอยู่ หมอแซมกำลังเดินทางมาถึงเมืองแล้ว แต่เขาก็เจออะไรแปลกๆ มีรถคันหนึ่งจอดอยู่ข้างทาง และมีเสื้อผ้าสีขาว ซึ่งเป็นเสื้อผ้าของผู้ป่วย ถูกเปลี่ยนเอาไว้ หมอแซมจึงรู้ได้ทันที นั่นเป็นฝีมือของไมเคิล เขาจึงรีบออกตามล่าไมเคิลทันที โดยที่ไม่ได้สังเกตศพที่อยู่ข้างๆ ในตอนเย็นเอง ลอรี่ก็เลิกเรียนไปที่เรียบร้อยแล้ว เธอเองก็มาหาเพื่อนสนิทของเธอทั้งสองคนลินดาและแอนนี่ ทั้งสามคนต่างเป็นพี่เลี้ยงเด็ก พวกเธอจึงนัดกันสังสรรค์นิดหน่อยในคืนคืนนี้ แต่ลินดาก็เริ่มสังเกตถึงรถประหลาดที่คอยตามเธอตั้งแต่อยู่โรงเรียนแล้ว แอนนี่ก็ตะโกนด่ารถคันนั้นไป ว่าเป็นคนโรคจิตหรือไง จู่ๆรถคันนั้นก็จอด ทั้งสามคนจึงตกใจไปอย่างมาก แต่แล้วรถคันนั้นก็ขับต่อไป ลินดามาถึงบ้านของเธอ ทั้งสองคนเลยส่งเธอกลับบ้านไปก่อน แต่จู่ๆระหว่างที่ลอรี่กำลังเหม่ออยู่ เธอก็เหลือบไปเห็นชายคนนั้นอีกครั้ง ชายในหน้ากากสีขาว เธอรีบบอกแอนนี่ทันที ซึ่งแอนนี่ก็รีบวิ่งไปดู ปรากฏว่าตรงนั้นไม่มีใครอยู่เลย แล้วจู่ๆนายอำเภอก็เข้ามานายอำเภอเองเป็นพ่อของแอนนี่ ลอรี่เธอเลยคิดว่าวันนี้เธอคิดมากไปเอง ชายคนนั้นอาจจะไม่มีอยู่จริงก็ได้ และแล้วเธอก็กลับมาถึงบ้านของเธอ เธอรีบเก็บข้าวเก็บของ จู่ๆก็มีโทรศัพท์เข้ามา เธอเองก็รีบไปรับสาย ปรากฏว่าปลายสายไม่มีใครพูด เธอจึงวางสายไปด้วยความกลัว แล้วโทรศัพท์นั้นก็เข้ามาอีกครั้งหนึ่ง ปรากฏว่ามันคือแอนนี่นั่นเอง แอนนี่เธอโทรมาบอกว่าเธอขอรถแม่ได้แล้วนะ แล้วเดี๋ยวเย็นนี้เธอจะไปรับ ซึ่งลอรี่เองก็โล่งใจไปอย่างมาก เพราะเธอเองก็กลัวตำนานของเมืองเมืองนี้ ตำนานที่สิบห้าปีก่อน มีเด็กชายโรคจิตคนหนึ่งฆ่าพี่ของตัวเอง เธอเองก็ไปดูที่หน้าต่างเพื่อความสบายใจ แต่จู่ๆก็เห็นชายคนนั้นอีกครั้ง เธอเองจึงรีบเรียกสติแล้วก็ลงไปนอน วันนี้เธอเองคงจะเหนื่อยมากๆ เธอจึงคิดอะไรต่างๆไปเอง และในที่สุด เย็นวันนั้นก็มาถึง แอนนี่ก็ขับรถมารับลอรี่ ทั้งสองคนก็ขับรถกันไปเรื่อยๆ แอนนี่เองก็ยื่นกัญชาที่แอบเอาไว้ให้ลอรี่ ทั้งสองคนก็สูบกันด้วยความสบายใจ ในตอนนี้หมอแซมมาถึงเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เขาเองรีบไปดูหลุมศพของพี่สาวของไมเคิล ปรากฏว่าหลุมศพนั้นมันหายไปแล้ว สัปเหร่อเองก็ไม่รู้ว่ามันหายไปได้ยังไง หมอแซมเลยไม่รอช้า รีบมุ่งหน้าไปแจ้งนายอำเภอทันที ในระหว่างที่ลอรี่กับแอนนี่นั่งรถกันอยู่ พวกเธอสองคนไม่ได้สังเกตเลย รถปริศนาคันนั้นกำลังไล่ตามพวกเธออย่างช้าๆ และแล้วแอนนี่ก็ขับรถมาเจอพ่อของเธอที่เป็นนายอำเภอ พ่อของเธอก็บอกกันว่าอยู่ดีๆนะคืนนี้ เพราะว่าตอนนี้มันมีคนประหลาดบุกเข้ามาในร้านที่พ่อกำลังมาดูอยู่ พ่อจึงบอกให้พวกเธอปลอดภัยไว้ก่อน ซึ่งพวกเธอก็รับปาก หมอแซมเองที่มาถึงก็รีบแจ้งกับนายอำเภอ โดยไม่รู้เลยว่าไมเคิลอยู่ข้างหลังเขานั่นเอง และในที่สุดคืนคืนนั้นก็มาถึง ทุกอย่างดูเป็นไปอย่างเรียบร้อย มีเด็กมากมายวิ่งเล่นกัน เพื่อขอขนมในวัน Halloween โดยชายปริศนาคนนั้นเอง ก็คอยมองจ้องอยู่ห่างๆ หมอแซมรีบไปที่บ้านที่เกิดเหตุเมื่อสิบห้าปีที่แล้ว เพราะเขาคิดว่าไมเคิลต้องมาที่นี่แน่ๆ แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ มีข้าวกล่องที่เพิ่งถูกแกะ แล้วมันก็ยังร้อนๆอยู่เลย เขาเองจึงตัดสินใจอยู่ที่นี่ เผื่อว่าไมเคิลจะกลับมา เขาจะได้หยุดไมเคิลไว้ได้ทันทางด้านของลินดากับแอนนี่ ทั้งสองคนก็ทำหน้าที่พี่เลี้ยงได้อย่างดี แต่จู่ๆหมาที่บ้านของแอนนี่ก็เห่าอย่างประหลาด ระหว่างนั้นเด็กที่ลอรี่เป็นพี่เลี้ยงอยู่ ก็ไปดูที่หน้าต่าง เขารีบตะโกนและวิ่งไปหาลอรี่ทันที เพราะเขาบอกว่าเขาเห็นชายปริศนาคนหนึ่งอยู่ที่บ้านที่แอนนี่อยู่ ลอรี่ก็รีบไปดู ปรากฏว่ามันก็ไม่มีอะไร เด็กคนนั้นอาจจะกลัวไปเองก็ได้ ทางด้านของแอนนี่ เธอทำซอสหกใส่เสื้อ เธอจึงต้องเอาเสื้อเชิ้ตมาใส่ และเธอเองก็นำเสื้อผ้าทั้งหมดไปซัก ไมเคิลเองก็ตามดูเธออยู่ ปรากฏว่าจู่ๆประตูมันก็ล็อกเอง แอนนี่พยายามเรียกเด็กที่เธอเลี้ยงให้มาเปิดประตูให้หน่อย แต่เธอก็ดูทีวีอยู่จึงไม่ได้ยิน แต่แล้วจู่ๆแฟนของแอนนี่ก็โทรมา เด็กคนนั้นจึงไปเปิดประตูให้แอนนี่ได้ แอนนี่เองก็มารับโทรศัพท์ พอแฟนหนุ่มของเธอ บอกให้เธอมารับเขาหน่อย ซึ่งเธอเองก็ตกลง แอนนี่จึงเอาเด็กผู้หญิงไปฝากไว้กับลอรี่ เธอเองจะไปรับแฟนสักพักหนึ่ง เดี๋ยวเธอจะมาเอาเด็กคืน แล้วเธอก็มุ่งหน้าไปที่รถของเธอ แล้วพอเธอกำลังจะสตาร์ทรถ ไมเคิลก็เผยตัวออกมา เขาบีบคอเธออย่างแรงทันที จนเธอขาดอากาศหายใจตาย แอนนี่เองก็เป็นเหยื่อรายแรกของไมเคิลไป เด็กสองคนที่เล่นกันอยู่ ก็ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ จึงไปดูที่หน้าต่าง แล้วก็ได้เห็นไมเคิลกำลังอุ้มแอนนี่เข้าไปที่บ้าน ทั้งสองคนจึงรีบไปบอกลอรี่ เธอเองก็เริ่มรู้ตัวแล้ว ตัวเธอเองก็เห็น เด็กสองคนนี้ก็เห็น มันคงไม่ใช่ภาพหลอนแล้วแน่ๆ มันจะต้องมีอะไรบางอย่าง ทางของลินดา เพื่อนอีกคนของลอรี่ เธอเองก็มาถึงบ้านของแอนนี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วพอทั้งสามคนกะจะฉลองกัน โดยที่ลินดาก็พาแฟนมาด้วย ทั้งสองคนจึงเข้าไปสวีทกันในบ้าน ลอรี่เองที่กำลังทำอาหารให้เด็กๆกิน เธอเองก็ได้รับโทรศัพท์จากลินดา เพราะพอลินดาเข้ามา แอนนี่ก็ไม่อยู่บ้านแล้ว ซึ่งลอรี่เองก็บอกว่าเธออาจจะไปรับพอก็ได้ ลินดากับแฟนเลยเห็นทางสะดวก แล้วก็ไปทำภารกิจกันที่ด้านบนห้อง แล้วพอทั้งสองคนทำภารกิจกันเสร็จ ลินดาก็บอกให้แฟนของเธอไปเอาเบียร์มาให้หน่อย เขาจึงรีบลงไปเอาเบียร์เพื่อจะมาทำภารกิจต่อ แต่จู่ๆก็มีชายปริศนาคนหนึ่งพุ่งตรงเข้ามาทำร้ายเขา ชายคนนั้นมีแรงเยอะมากๆ จนบีบคอเขาตัวลอยจากพื้น เขากำลังจะขาดอากาศหายใจตาย แต่จู่ๆชายคนนั้นก็หยิบมีดขนาดใหญ่มา แล้วก็แทงไปที่เขาอย่างไร้ความปราณี ลินดาที่กำลังรอแฟนอยู่ จู่ๆก็มีชายคนหนึ่งคลุมผ้าเข้ามา ลินดาจึงนึกว่าเป็นแฟนเธอที่มาแกล้ง เธอเองก็ยั่วยวนแฟนให้มาทำภารกิจต่อ แต่ชายในผ้าคลุมนั้นก็ไม่สนใจ เธอเองจึงอารมณ์เสียและโทรไปหาลอรี่ จู่ๆชายคนนั้นก็พุ่งเข้ามา แล้วสายโทรศัพท์รัดคอเธอทันที ลอรี่ที่ได้ยินทุกอย่างก็ตกใจเป็นอย่างมาก และเสียงของลินดาก็หายไป ไมเคิลก็ไปเอาโทรศัพท์มาเพื่อฟังเสียงของลอรี่ เธอเองกำลังจะกลายเป็นเหยื่อรายสุดท้ายของไมเคิลในคืนนี้ ด้วยความไม่แน่ใจ ลอรี่จึงไปที่บ้านของแอนนี่ทันที ตอนแรกบ้านมันก็ไม่มีอะไร แต่ไฟที่บ้านก็ปิดสนิท เธอจึงขึ้นไปดูที่ห้องนอน และเธอก็ได้เจอเรื่องที่ช็อกที่สุดในชีวิตของเธอ เธอเห็นศพของแอนนี่นอนอยู่บนเตียง พร้อมกับป้ายหลุมศพของจูดเมเยอร์ พี่สาวของไมเคิลนั่นเอง ด้วยความตกใจ เธอเองจึงถอยไปที่ตู้เสื้อผ้า ปรากฏว่าในตู้นั้น มันก็มีศพของแฟนลินดาอยู่ เธอเองก็ถอยไปที่อีกตู้หนึ่ง ปรากฏว่าในตู้นั้น มันก็มีศพของลินดา เธอตกอยู่ในอาการที่ช็อกเป็นอย่างมาก จู่ๆไมเคิลก็ย่องเข้ามาที่หลังของเธอ แล้วก็เอามีดแทงหลังเธอ แต่โชคดีที่เธอตกบันไดมาก่อน เธอจึงไม่บาดเจ็บมาก ไมเคิลเองก็ไม่รอช้า รีบวิ่งตามเธอลงไป เธอเองรีบรวบรวมสติทั้งหมด วิ่งกลับไปที่บ้านของเธอ เธอบอกให้เด็กทั้งสองคนล็อกประตูแน่นๆ ตอนนี้มีใครบางคนกำลังเข้ามาที่บ้าน เธอรีบล็อกประตูแล้วไปนั่งที่โซฟา ปรากฏว่าไมเคิลก็ตามเข้ามาแล้ว เธอจึงรีบหยิบเข็มถักผ้า แทงไปที่คอของไมเคิลทันที แล้วไมเคิลก็ล้มลงไป เธอเองรีบหยิบมีดของไมเคิลขึ้นมา กลายเป็นว่าตอนนี้ไมเคิลแน่นิ่งไปแล้ว เธอจึงรีบขึ้นไปหาเด็กๆ ปรากฏว่าไมเคิลเองยังไม่ตาย และมันก็กำลังตามเธอมาอย่างช้าๆ เธอจึงล็อกเด็กทั้งสองคนไว้ที่ห้อง แล้วเธอก็วิ่งไปที่ห้องอีกห้องหนึ่ง เธอขังตัวเองไว้อยู่ในตู้เสื้อผ้า แต่ไมเคิลเองก็รู้ แล้วก็พังตู้เสื้อผ้าเข้าไป ไมเคิลกำลังจะจับเธอได้ เธอจึงหยิบไม้แขวนเสื้อออกมา แล้วก็แทงไปที่ตาของไมเคิล เท่านั้นมันยังไม่พอ พอมีดของไมเคิลตก เธอก็หยิบมีดนั้นขึ้นมา แล้วแทงซ้ำไปที่ไมเคิลอีกทีหนึ่ง จนในที่สุดไมเคิลก็ล้มลงไป เธอรีบไปบอกเด็กทั้งสองคน ให้ไปขอความช่วยเหลือที่อีกบ้าน ฆาตกรคนนั้นมันอาจจะยังไม่ตายก็ได้ เด็กทั้งสองคนก็ทำตาม แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ไมเคิลลุกขึ้นมา แล้วก็ตามล่าเธออีกครั้ง พอเด็กทั้งสองคนวิ่งออกมาจากบ้าน หมอแซมเองก็เห็นความผิดปกติ แล้วก็รีบเข้าไปที่บ้านหลังนั้นทันที ลอรี่เข้าต่อสู้กับไมเคิล และระหว่างที่เธอกำลังต่อสู้อยู่ เธอก็เผลอถอดหน้ากากของไมเคิลได้สำเร็จ แต่ไมเคิลเองก็รีบใส่หน้ากาก ในระหว่างนั้นเอง หมอแซมก็เข้ามาพอดี แล้วก็ชักปืนของเขาออกมา ยิงไมเคิลอย่างไม่ยั้ง จนไมเคิลตกลงจากบ้านและนอนแน่นิ่ง หมอแซมรีบเข้ามาดูอาการของลอรี่ ซึ่งเธอเองก็ไม่เป็นไร เขาเองจึงรีบไปดูที่ศพของไมเคิล และเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ศพของไมเคิลหายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งนั่นหมายความว่าไมเคิลเมเยอร์ยังคงลอยนวลอยู่ และ Halloween ในภาคหนึ่งก็จบลงแค่นี้ครับ เป็นไงกันบ้างครับกับหนังในตำนาน Halloween ในภาคหนึ่ง ถ้าชอบและอยากให้ผมทำต่อ ก็รบกวนคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่าง และช่วยกันกดไลค์ แล้วผมจะทำ Halloween ในภาคสองออกมาให้ดูกันทันที และถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปให้ทุกคนได้รับชมกัน แล้วไว้เจอกันใหม่ใน Halloween ภาคที่สองนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่รับชมมันจนจบ สวัสดีครับ